มาขอครับอย่าท้อย10 ปี อย่าไปอื่นนะ หมื่นปี อย่าไปไกลขวัญพ่อ สมเกียรติ ทุกจิตจงมาสะเดอ มา ขวัญให้มาเรือมาสัก ขวัญให้มาเด้อ มามา ขวัญให้มาแต่กู ก็ไม่ได้เรียนอะไรนั้นมากก็ว่าไม่ได้หลายหรอกเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณยาย
ขวัญให้มาเด้อขวัญให้มาเด้อ มามามาเด้อขวัญพ่อขวัญเกียรติลูกศิษย์ตกมา ผู้ข้างซ้ายขอมาเด้อขวัญมา ผู้ข้างขวาขอมาเด้อขวัญเอ้ย มา เด้อขวัญเอ้ยมา เด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญ ว่าเพลงกุหลาบให้แถมให้จังนิดเด้อ แถมได้หลายก็ได้ แถมก็ว่าเพลงได้หลายก็ได้เลย เออ ชิโร่พอเนาะ อย่าเอ่ยเผยวาจา ว่าจะมาขอเขายายนี่ไปทำแนว จะอยากได้ไปทำไม จะอยากได้ไปทำไมยายมีจะเข้าสาลีไปหาไม่แต่เธอหลานเขาจะเลี้ยวไปซะแล้ว เลี้ยวไปซะแล้วละโพตาลอย จะยาหัวซา สักตาเลยถ้าไม่หวาน หนาจมก็จะจมน้ำตายเขายายมันไม่ใช่หวานตามน้ำตื้น ถ้าหลานหลัก จะอยากเอาให้ไปหาเขา นอนแนวอื่นพอตาดำงามสะอาดมัดทุกคนนะ